มื้อนี้ก็มากินปลาเนาะอยู่สวนเซียวสวนชนะ บ้านแก้งสะดอก เอาสุดมีดีสองคูณสอง มาจวดจากบ้าน ปิ้งปลาก่อน อันนี้กุ๊กมือเอก จากโรงแรม
ธรรมดาติ
<laughs> ตอนนี้เจ้าภาพกำลังเมาค้าง <laughs> ขอขออุ่นทองก่อน
อุ่นทองอุ่นทอง อุ่นทองก่อนอุ่นทองก่อน ยังบ้อง โนจ้าบอกได้ชิดสู้ น้ำเดิม แกนน่ะทุ่งหน่อย สู้ปะ ยังไงจะบินกับเบียร์เลย ชิดสู้ คือไงคุณคุณแค่แบบนี้ โอเค เอาแค่ที่ผม นี่ก็คือว่าขี้ลาย ผมจะขอทางนกเรือ ไม่ใช่ ไม่รู้ก็คือว่าขี้ โอ้มึงเชื่อมาเลยเด้อ
สวนยางเซี่ยวเนาะ อ่ะปีใหม่มื้อนี้วันที่สามเนาะ เดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบเอ็ด มากินปลาอยู่สวนเซี่ยว อยู่บ้านแก้งสะดอก อยู่สวนยางเซี่ยว อากาศเย็นดีสดชื่นดี สามสิบหกเฮกตาร์